สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่ แปด เดือนแห่งฝันร้ายสิ้นสุด ลูกแชมเบอร์นะครับใกล้ comeback ของแดงเฮลันแบ็กซ้ายดาวรุ่งเตรียมคืนสนามก่อนสิ้นปี การที่แฟนบอลรอคอยมานานนะครับลิเวอร์พูล ได้รับสัญญาณบวกสุดๆเมื่อลูกแชมเบอร์แบ็กซ้ายดาวรุ่งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเตรียมกลับมาลงสนามอีกครั้งก่อนที่ปี สองพันยี่สิบห้า จะหมดลงหลังต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่กัดกินพัฒนาการของเขานานถึง แปด เดือนเต็ม ฝันร้าย แปด เดือนสู่แสงสว่างที่แอนฟิลด์ นี่คือการต่อสู้ที่ยาวนานที่สุดในอาชีพของแชมเบอร์ การบาดเจ็บที่หลังทำให้สัญญาการยืมตัวกับวีแกนอังกฤษตอนยุติลงกลางคันเมื่อเดือนมีนาคมและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็หายหน้าหายตาไปจากทุกสนามการแข่งขันอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามครับรายงานล่าสุดระบุว่าการฟื้นตัวเป็นไปในทิศทางที่ดีเยี่ยม และทีมแพทย์ได้ไฟเขียวให้เขามีความหวังสูงที่จะกลับมาสัมผัสผืนหญ้าได้อีกครั้งภายในปีนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญต่ออาชีพของเขาอย่างยิ่ง ลิเวอร์พูลจัดแผนลับเกมกระชับมิตรวัดอนาคต เพื่อเป็นการบริหารจัดการกับเวลาในสนามอย่างรอบคอบ หลังบาดเจ็บซ้ำซ้อนลิเวอร์พูลได้วางแผนเตรียมจัดเกมกระชับมิตรแบบปิดกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีหลายนัดในช่วง สัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมเพื่อทดสอบความฟิตของแชมเบอร์ ล็อบเพียนะครับเฮดโค้ชทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปียืนยันว่าเกมเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งไม่เพียงแต่เพื่อเรียกจังหวะให้แชมเบอร์เท่านั้นแต่ยังเป็นเวทีที่นักเตะคนอื่นๆจะได้โชว์ฟอร์มเพื่อหาโอกาสถูกยืมตัวในตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ อัปเดตโรงพยาบาลหงแดงข่าวดีและข่าวร้ายและโลกใหม่ ขณะที่แฟนๆกำลังฉลองข่าวดีของแชมเบอร์ลิเวอร์พูลก็ยังคงต้องรับมือกับบัญชีบาดเจ็บที่ยังยาวเหยียด ไฟเขียวอีกรายวิวไรท์กองหน้าดาวรุ่งใกล้หายจากอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าและคาดว่าจะกลับมาลงสนามได้ในช่วงต้นเดือนมกราคม พักยาวไม่จบข่าวร้ายตกอยู่กับคาลัมสแกนลอนนะครับที่บาดเจ็บแฮมสตริงรุนแรงและเจเดนแดนกองหน้าชุดใหญ่ที่ถูกคาดว่ามีอาการกล้ามเนื้อแฮมสตริงฉีกต้องพักยาวออกไปอีก การกลับมาของลูกแชมเบอร์จึงไม่ใช่แค่ข่าวดีส่วนตัวแต่คือการเพิ่มตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ลิเวอร์พูลต้องการอย่างยิ่งในช่วงที่โปรแกรมการแข่งขันกำลังอัดแน่นและการบริหารจัดการผู้เล่นอย่างรอบคอบคือหัวใจสำคัญ แหกทุกโผ แหล่งข่าววงในตีเบรกอาดัมวอร์ตันยังไม่ใช่เป้าหมายหลักลิเวอร์พูล ดิวสะดุดค่าตัวหนึ่งร้อยล้านพร้อมส่วนแบ่งซับซ้อน ส่วนกระแสข่าวลือที่โหมกระหน่ำนะครับลิเวอร์พูลออกโรงปฏิเสธข่าวการเจรจาคว้าตัวอดัมวอร์ตัน มิดฟิลด์ดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงของคริสตัลพาเลซอย่างชัดเจน แหล่งข่าววงในชี้ชัดว่าวอร์ตันนะครับยังห่างไกลจากเป้าหมายหลัก ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ทีมงานสรรหาจะชื่นชมฝีเท้า อย่างไม่ต้องสงสัยก็ตาม เบรกแตก หงจี้ยังไม่เจรจาดิววอร์ตัน ท่ามกลางการรายงานที่อ้างว่าหงแดงได้เริ่มติดต่อกับพาเลซแล้วนั้นล่าสุดทีมงานของอาร์เนอร์สล็อตได้ออกมาลดกระแสความสนใจในตัวของกองกลางในวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างรวดเร็วโดยสื่อดังกล่าวระบุว่าวอร์ตันยังไม่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเป้าหมายหลักที่สโมสรกำลังดำเนินการอยู่ในเวลานี้ นี่คือการดับฝันแฟนบอลที่หวังเห็นกองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพอย่างรวดเร็ว หลังลิเวอร์พูลเพิ่งทุ่มเงินก้อนโต คว้าตัวฟลอเรนเวียตเข้ามาก่อนหน้านี้ และยังเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะแกนหลักอีกหลายรายในแผงมิดฟิลด์ เงื่อนไขซับซ้อนภาระค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ แม้จะเป็นที่ต้องการตัวจากยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะครับทั้งแมนยูเชลซีอาร์เซนอลและเรอัลมาดริดแต่เดี๋ยวนี้กลับเต็มไปด้วยเงื่อนไขทางการเงินที่ซับซ้อนซึ่งอาจเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ลิเวอร์พูลชะลอการเดินหน้า ปัจจัยสำคัญคือค่าตัวทะลุเพดาน มูลค่าประเมินของวอร์ตันพุ่งสูงไปจนถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์แล้ว ส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การขายต่อครั้งนี้จะต้องแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรส่วนต่างจากค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ให้กับ Blackburn Rovers ต้นสังกัดเก่าซึ่งหมายถึงเงินมหาศาลกว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ที่จะถูกโอนไปทันที เงื่อนไขนี้ได้ทำให้คริสตัลพาเลซต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและพยายามผูกมัดวอร์ตันด้วยสัญญาใหม่เพื่อ บรรจุค่าฉีกสัญญาเข้าไปก่อนที่ยักษ์ใหญ่จะมาทุ่มเงินซื้อเขาออกไป บทเรียนเกฮีตอกย้ำความเสี่ยงดิวพาเลซ การเจรจาดิววอร์ตันยังคงมีรอยแค้นจากเหตุการณ์ในช่วงซัมเมอร์ก่อน เมื่อดีลการซื้อตัวมาร์คเกฮีกองหลังตัวเก่งที่ตกลงค่าตัวกันได้แล้วกลับถูกสตีฟพาริสประธานพาเลซยกเลิกในนาทีสุดท้าย แม้ว่าเกฮีจะกำลังเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วก็ตาม ความซับซ้อนของค่าตัวที่สูงลิบลิ่วและประวัติการเจรจาที่ต้องล่มลงไปอย่างน่าประหลาดใจนั่นทำให้ลิเวอร์พูลยังคงเหยียบเบรกในดีลอดัมวอร์ตันอย่างแข็งขันในเวลานี้ ระเบิดฟอร์มพ้าผ่าเวียตโชว์มาสเตอร์คลาสกับอินซิเล็กเยอรมันเพียรยันลิเวอร์พูลคิดถูกแล้วแม้โดนเนวิลปรามาส คำถามเกี่ยวกับค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ถูกสยบลงอย่างราบคาบแล้วฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ในวัยยี่สิบสองปีพิสูจน์ตัวเองให้โลกได้เห็นว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงทุ่มเงินมหาศาลคว้าตัวเข้ามา หลังระเบิดฟอร์มสุดยอดเป็นหัวใจหลักในนามทีมชาติเยอรมันที่ถล่มสโลวาเกีย หกศูนย์ การันตีตั๋วไปฟุตบอลโลก จากเด็กน้อยในพรีเมียร์ลีกสู่จอมทัพอินซิเล็ก แม้การเริ่มต้นในทีมแอนฟิลด์จะไม่ได้สวยหรูนักโดยสถิติเพียงสามแอสซิสต์และยังไร้ประตูจนเคยถูกแกรี่เนวิลสับแหลก อย่างออกรถว่าดูเหมือนเด็กน้อย เมื่อต้องปะทะกับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก แต่ล่าสุดเวียนนะครับเจ้าของเสื้อหมายเลขเจ็ดได้ฉายแสงอย่างเต็มตัว หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในชัยชนะเหนือ เรอัลมาดริดเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เขาก็มาจัดมาสเตอร์คลาสให้กับเยอรมนีในเกมล่าสุดโดยเฉพาะการทำสองแอสซิสต์สุดเหนือชั้นให้กับลีรอยซาเน่รวมถึงการวางบอลยาวจากกลางสนามที่แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ระดับโลก เจมส์เพียร์สลั่นนะครับ แค่เรื่องของเวลา ฟอร์มเทียบครั้งนี้ทำให้เจมส์เพียร์สผู้สื่อข่าวสายลิเวอร์พูลของ The Athletic ถึงกับทนไม่ไหวต้องโพสต์ข้อความชื่นชมลงบน X Twitter อย่างชัดเจน เวียตเป็นผู้เล่นที่พิเศษมากมันเป็นแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นไม่ใช่คำถามว่าเขาจะฉายแสงในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ คำกล่าวของเพียร์สตอกย้ำความเชื่อมั่นของสโมสรที่ว่าพรสวรรค์ของดาวเตะรายนี้มีมากเกินกว่าจะล้มเหลว แค่ต้องใช้เวลาปรับตัวเท่านั้นชัดเจนสล็อตเจอสูตรใช้ที่ปีกซ้าย จากสถิติเกมล่าสุดตอกย้ำพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่อจ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์โอกาส สาม ครั้งจ่ายบอลสำคัญ คีย์พาสถึง หก ครั้ง ที่น่าสนใจที่สุดคือเวียตถูกจัดอยู่ในตำแหน่งปีกซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่อาร์เนอร์สล็อต ให้เขาลงเล่นในนัดล่าสุดกับหงส์แดงเพื่อเปิดทางให้โดมินิกโซโลสไลน์ ได้ประจำการในตำแหน่งหมายเลขสิบ แม้ต้องยอมรับว่าคู่แข่งอาจไม่แข็งแกร่งแต่การระเบิดฟอร์มในระดับนี้พิสูจน์แล้วว่า มีนักฟุตบอลระดับโลกซ่อนอยู่ในตัวเขาลิเวอร์พูลแค่ต้องให้เวลาเขาเดินตามรอยเควินเดอบรอยน์ที่ ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืนนะครับ คุณทำผิดพลาดครั้งใหญ่รอยฮอดสันเปิดปากเผยคำอำลาสุดช็อกที่กาลเกอร์บอกเขาหลังโดนตะเพิดจากลิเวอร์พูล มันคือหนึ่งในยุคที่มืดมนที่สุดของแอนฟิลด์รอยฮอดสันอดีตกุนซือ ของลิเวอร์พูลผู้ผ่านช่วงเวลาฝันร้ายในปี สองพันสิบเอ็ด ได้ออกมาเปิดเผยข้อความอำลาสุดแสนจะเจ็บปวดที่เขาจะไม่มีวันลืม ซึ่งก็มาจากปากของเจมี่ กาเลเกอร์ตำนานกองหลังหงแดงและรองกัปตันทีมหงแดงในขณะนั้น หายนะที่ไม่มีวันจดจำ แปด นัดชนะแค่หนึ่งนัด ฮอดสันก็มาคุมทีมด้วยความหวังจะกอบกู้ทีมต่อจากราฟาเอล เบนิเตสในปี สองพันสิบ แต่การเดินทาง สามสิบเอ็ด นัดของเขากลับกลายเป็นความล้มเหลวอย่างยิ่งยวด ลิเวอร์พูลชนะเพียง สิบสาม นัดจากทุกรายการ และ ต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ในโซนตกชั้นของพรีเมียร์ลีกหลังแพ้ทั้งแมนยูเอเวอร์ตันและ พ่ายคาบ้านต่อแบล็กพูล การคุมทีมจบลงหลังพ่ายแพ้ต่อแบล็กเบิร์นโรเวอร์ สามหนึ่ง ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่ตำนานถูกปลดต้องอำลา คำสารภาพที่บาดลึก คุณพยายามมาฝึกสอนพวกเราฮอดสันเปิดเผยใน Podcast The Manager ถึงวินาทีที่เจมี่ กาเลเกอร์และสตีเวน เจอราร์ดเดินเข้ามากล่าวคำอำลา ซึ่งมีประโยคหนึ่งที่อดีตกุนซือรายนี้จดจำไปตลอดกาล ผมต้องบอกเลยว่าความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดที่คุณทำคือการพยายามมาฝึกสอนพวกเรา พวกเราเคยผ่านการฝึกสอนมาแล้ว สี่ ปี บางทีความผิดพลาดที่คุณทำคือการเข้ามาและ ยืดยื้อการฝึกสอนนั้นต่อไป คุณยังคงต้องการที่จะแก้ไขพวกเราในสนามแข่ง ข้อความที่ส่งผลกระทบต่ออาชีพ แม้ฮอสันจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าคาร่าต้องการสื่อถึงอะไรอย่างชัดเจน แต่คำพูดของรองกัปตันทีมบ่งชี้ถึงความไม่พอใจในแท็กติกและการฝึกซ้อมที่ยืดเยื้อของกุนซือวัยเฒ่าวัยเก๋า ซึ่งอาจไม่เข้ากับนักเตะระดับท็อปที่คุ้นชินกับระบบที่เข้มข้นของเบนิเตสมาก่อน คำลาที่บาดลึกจากปากของตำนานลิเวอร์พูลผู้นี้กลายเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ขมขื่นที่สุดของรอยฮอดสันในการคุมทีมระดับสโมสรก่อนที่เขาจะไปสร้างชื่อเสียงในฐานะผู้จัดการทีมชาติอังกฤษต่อไป นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ